ต้องบอกว่าสำหรับผู้ผลิตรถยนต์อเมริกันนะครับการแข่งขันจากจีนในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV ระดับโลกเนี่ยกลายเป็นความกังวลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและการที่รถยนต์ไฟฟ้าจีนจะเข้ามาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นฝันร้ายที่สุดของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ทั้งในดีทรอยต์เองและวอชิงตันเนี่ยต่างต้องการกีดกันจีนออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับแต่คำถามก็คือมันเป็นการปกป้องทางการค้าจริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นนัยแฝงทางการเมืองล้วนๆนะครับ สหรัฐอเมริกาดินแดนที่บอกว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพ ทุนนิยมเต็มรูปแบบ แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในจีนนะครับที่มีการตั้งภาษีนำเข้าที่สูงลิบลิ่วถูกนำมาใช้เพื่อกีดกันรถยนต์เหล่านี้ออกจากถนนและทางหลวงของอเมริกา และทำไมสหรัฐจึงไม่ต้องการรถยนต์จากจีนในประเทศและในตลาดของพวกเขามากขนาดนี้ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดน Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับใน EP นี้มาชวนคุยในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากสำนักข่าว DWREV ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรนะครับกระแสความนิยมของรถไฟฟ้าเนี่ยมันยังไม่ได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดและดูเหมือนว่าการรับเอารถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในสหรัฐเนี่ยมันจะผ่านจุดสูงสุดไปซะแล้วนะครับ สถานการณ์นี้เองเนี่ยทำให้ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของอเมริกาตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก พวกเขากำลังลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ เพราะว่าพวกเขามองว่านั่นคืออนาคต แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความสดใหม่ของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำกำไรให้กับพวกเขาอย่างมหาศาล อย่างไรก็ตามนะครับสัญญาณของความต้องการที่มันลดลงสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังปรากฏขึ้นทั่วประเทศนะครับ ซึ่งนั่นมันเป็นปัญหาจริงๆ ยกเว้นเฉพาะในบางรัฐ เช่นแคลิฟอร์เนียเท่านั้น เพราะว่าแคลิฟอร์เนียเองเนี่ยมันเป็นเหมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในแง่ของการยอมรับ และมีอัตราการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐที่สูงเอามากๆนะครับ เป็นสถานที่ที่เหล่าผู้ชื่นชอบรถยนต์ไฟฟ้า และผู้ที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมรวมตัวกันอยู่แคลิฟอร์เนียเองเนี่ยไม่เพียงแต่มียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพวกเขายังมีโครงสร้างพื้นฐานด้านสถานีชาร์จที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของประเทศ แคลิฟอร์เนียเองเนี่ยครองอันดับหนึ่งในบรรดารัฐทั้งหมด โดยมีสถานีชาร์จสาธารณะ 44,000 แห่ง จากจำนวนทั้งหมด 61,000 จุดชาร์จสาธารณะทั่วประเทศ ซึ่งตามการคาดการณ์ของรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยพวกเขาจะต้องมีสถานีชาร์จสาธารณะประมาณ 1 ล้านแห่งภายในปี 2030 ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากๆนะครับ และก็เป็นเมืองลอสแองเจลิสนะครับที่เป็นเมืองที่ครองอันดับหนึ่งในด้านจำนวนรถไฟฟ้าที่จดทะเบียนมากที่สุดทั้งในแคลิฟอร์เนียและทั่วประเทศนะครับ มันจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยจะครองตำแหน่งแชมป์ระดับประเทศด้วยรถยนต์ไฟฟ้าที่จดทะเบียนแล้ว 1,200,000 คัน ซึ่งมากกว่ารัฐอื่นๆในสหรัฐเนี่ย 5-15 เท่าเลยทีเดียวนะครับ การติดอยู่ในการจราจรที่แออัดของ LA ด้วยรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปที่กินน้ำมันเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นเรื่องโบราณไปแล้วนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยชาว LA และชาวแคลิฟอร์เนียจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ใช้รถ Tesla ที่มีระบบขับขี่อัตโนมัติแบบสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันก็แทบจะเป็นประเทศเดียวนะครับที่ใช้ Full Self Driving Service หรือ FSD ของ Tesla ได้ ส่วนข้ามไปอีกฝั่งของประเทศที่เมืองดีทรอยต์เอง ต้องบอกว่าที่นี่คือแหล่งบ้านเกิดของผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐ ว่าจะเป็น Ford General Motors และ Chrysler หรือว่าตอนนี้ก็คือ Stellantis มันมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ย่านนั้นถูกเรียกว่า Milwaukee Junction นะครับ พื้นที่ 3.5 ตารางไมล์ที่เคยมีบริษัทรถยนต์กว่า 14 แห่ง และซัพพลายเออร์ด้านยานยนต์อีกกว่า 2 โหลนะครับ นี่คือจุดกำเนิดของอุตสาหกรรมยานยนต์ในดีทรอยต์ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นตัวแทนของอำนาจอุตสาหกรรม และความสามารถในการผลิตที่ล้ำสมัยเอามากๆของสหรัฐอเมริกาสำหรับ GM และ Chrysler เองเนี่ยพวกเขาก็ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของอุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับความรุ่งโรจน์และอำนาจในอดีตของพวกเขา มันได้ผ่านพ้นไปแล้ว ทุกวันนี้ค่าย Big Three กำลังสั่นคลอนด้วยความกลัวของสิ่งที่ CEO ของ Stellantis เรียกว่าการรุกรานของจีนนั่นเองนะครับดีทรอยต์เนี่ยอ้างว่ารถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดของจีน คุกคามการดำรงอยู่ของพวกเขา เหมือนกับสถานการณ์ที่ไดโนเสาร์เนี่ยถูกกวาดล้างยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โดยมี Ford GM และ Chrysler เป็นไดโนเสาร์ในสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานการณ์ที่ Big Three เองเนี่ยเคยเผชิญมาก่อนเมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา ภัยคุกคามจากรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกของจีนที่มีต่อผู้ผลิตรถยนต์สหรัฐเนี่ยแน่นอนนะครับมันทำให้หลายๆ คนนึกถึงช่วงเวลาที่ผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นสร้างความปั่นป่วนให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐในช่วงทศวรรษที่ 1960 1970 ตอนนั้นเนี่ยมีโตโยต้าเข้ามาแข่งนะครับ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งจริงๆ แต่เมื่อรถจากญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1980 และ 1990 มันก็เริ่มเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ขึ้น แน่นอนว่า Ford GM และ Stellantis เองเนี่ยก็คงไม่อยากผิดพลาดเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนกำลังพยายามเข้าสู่ตลาดสหรัฐ แต่ตอนนี้ยักษ์ใหญ่จาก Big Three เองเนี่ยก็รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถแข่งขันกับจุดแข็งของยานยนต์จากจีนได้เลยในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด ในตอนนี้ผู้ผลิตรถยนต์สหรัฐเนี่ยไม่มีอะไรที่จะนำเสนอเพื่อแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง BYD ที่มีราคาเริ่มต้นต่ำกว่า 11,000 ดอลลาร์นะครับ อาริอานา มาโคนะครับเป็นนักวิจัยอาวุโสที่ CSIS ในวอชิงตันดีซีก็ได้มาพูดถึงเรื่องราวของอุตสาหกรรมจีนไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยพัฒนามาได้สักพักแล้วนะครับ อุตสาหกรรมนี้เติบโตในจีนมาได้สักระยะ และในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็นการเติบโตอย่างรวดเร็วของการส่งออกรถยนต์จากจีน ที่มีคุณภาพค่อนข้างดีราคาต่ำแน่นอนว่ามันจะเกิดการแข่งขันที่รุนแรงม มากๆ นอกจากนี้ยังมีความกังวลมากมายนะครับว่าการแข่งขันเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าบริษัทเหล่านี้ในจีนเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐอย่างมีนัยสำคัญ ทาง CSIS เองเนี่ยได้เผยแพร่การศึกษาใหม่เกี่ยวกับการลงทุนและพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของจีน ซึ่งทำให้ฝั่งทั้งดีทรอยต์และวอชิงตันดีซีเนี่ยถึงกับตกตะลึง เพราะว่าจีนใช้เงิน 230,000 ล้านดอลลาร์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในช่วงระหว่างปี 2009 ถึง 2023 ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ การสนับสนุนจากรัฐบาลเนี่ยคิดเป็นจำนวนเงินสูงถึง 18.8% ของยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดในช่วงเวลานี้นะครับ มันไม่น่าแปลกใจที่จีนเองเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดและเติบโตเร็วที่สุดในโลก แต่ยังกลายเป็นมหาอำนาจรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกที่ตอนนี้แทบไม่มีใครโต้แย้งได้ และด้วยเหตุนี้นะครับจีนจึงกลายเป็นภัยคุกคามระดับล้างผลาญต่ออุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐ และด้วยเหตุนี้เองนะครับทางฝั่งอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐอเมริกา จึงส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังวอชิงตัน แน่นอนว่ามันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับที่ทำเนียบขาวและสภาคองเกรสทั้งพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันเนี่ยต่างมองเป็นสิ่งเดียวกันเห็นพ้องต้องกันว่ารถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกจากจีนเนี่ยอาจจะทำลายอุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐได้ และไม่สามารถปล่อยให้เกิดขึ้นได้วอชิงตันเองต้องการให้มีรถยนต์ไฟฟ้าบนถนนอเมริกามากขึ้น แต่ต้องเป็นรถที่ผลิตในสหรัฐเท่านั้น ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับผู้ที่เป็นคนหลงไหลในรถคลาสสิกก็ได้กล่าวไว้ในโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2020 ไว้ว่า เขาเชื่อว่าอเมริกาจะเป็นเจ้าของตลาดในศตวรรษที่ 21 ได้อีกครั้ง ด้วยการหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า และตัวเขาเองเนี่ยก็รอคอยตั้งตารอที่จะได้ขับมัน และหวังว่าบริษัทรถยนต์จากอเมริกาเนี่ยจะผลิตรุ่นอย่าง Corvette ไฟฟ้าที่วิ่งได้ 200 ไมล์ต่อชั่วโมง และตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับฝั่ง GM เนี่ยก็สัญญาว่า Corvette ไฟฟ้าจะมาในเร็วๆนี้นะครับ โดยจะมีราคาเริ่มต้นที่ 115,000 ดอลลาร์ ตอนนี้เนี่ยพวกเขาต้องการที่จะปกป้องอย่างเร่งด่วนจากการแข่งขันที่อาจเกิดขึ้นจากจีนในบ้านของพวกเขาเอง แน่นอนว่าคำตอบของวอชิงตันก็คือปิดประตูแทบจะสนิทเลยนะครับในการนำเข้าจากจีนด้วยเรื่องของกำแพงภาษีใหม่ที่สูงขึ้น ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 100% แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยหลายๆประเทศกำลังเริ่มใช้นโยบายภาษีกับการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ทั้งบราซิล ตุรกี สหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา มันชัดเจนนะครับว่าภาษีเพียงแค่ 17-38% อย่างในสหภาพยุโรปเนี่ยมันไม่สามารถหยุดการไหลเข้าของรถยนต์ไฟฟ้าจีนได้อย่างแน่นอน ซึ่งมันอาจจะชะลอลงไป แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้บริษัทจีน เริ่มที่จะผลิตในยุโรปจริงๆนะครับซึ่งนั่นเป็นวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันมากนะครับเมื่อเทียบกับสหรัฐ การเพิ่มภาษีแบบ 100% เนี่ยมันเป็นสัญญาณอย่างชัดเจนมากๆที่สหรัฐต้องการบอกจีนว่าอย่าแม้แต่จะลองนะครับอย่ามาที่นี่เด็ดขาดก็ต้องบอกว่ายุคทองของการผลิตรถยนต์อเมริกาเนี่ยมันผ่านพ้นไปนานแล้วนะครับมันเหลือเพียงแค่ประวัติศาสตร์เพียงเท่านั้น ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐเนี่ยก็ถูกบังคับให้ต้องประเมินกลยุทธ์ระยะกลางและระยะยาวของพวกเขาใหม่เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวทำเงินที่สำคัญกว่าสำหรับพวกเขาในตอนนี้นะครับ แต่ถ้ามองมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มองเรื่องนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เขาเองเนี่ยยกเลิกนโยบายต่างๆของโจไบเดนแน่นอนว่ามันจะเป็นการช่วยกู้อุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐจากการถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง ซึ่งกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ และที่สำคัญเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเงินให้ลูกค้าสหรัฐหลายพันดอลลาร์ต่อคันทรัมป์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจีนก็จะไปตั้งโรงงานที่ประเทศเม็กซิโก และจะผลิตรถยนต์และขายเข้ามาในประเทศอเมริกาโดยไม่มีภาษีไม่มีอะไรทั้งนั้นอยู่ดี แต่ข้อมูลของทรัมป์เองเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับ เพราะว่าข่าวล่าสุดอัปเดตในตอนนี้ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของจีนตัวอย่างเช่น BYD เองเนี่ยก็ไม่ได้กำลังสร้างโรงงานใดๆในเม็กซิโก มันยังไม่มีในตอนนี้นะครับ มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือว่า BYD กำลังพิจารณาในเรื่องนี้ เมื่อมาฟังกลุ่มผู้บริโภครวมถึงผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพในอเมริกาเองบ้างนะครับ มันมีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ Zero Lab ที่ทำการแปลงรถระดับ high-end ให้กลายมาเป็นไฟฟ้านะครับ พวกเขาแปลงหลายๆรุ่นของแบรนด์ชั้นนำอย่าง Ford และ Rover แล้วก็เปลี่ยนมันมาเป็นรถไฟฟ้า โดยตัวของอดัมเนี่ยได้อธิบายเหตุผลที่ผู้ผลิตรถยนต์สหรัฐพลาดโอกาสในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด โดยเขามองว่าการป้องกันไม่ให้รถยนต์จีนเข้ามาเนี่ยเป็นนโยบายที่ผิดพลาด มันไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับผู้บริโภคชาวอเมริกัน การปิดกั้นเหล่านี้เองเนี่ยมันจะยิ่งทำให้สหรัฐล้าหลังยิ่งกว่าเดิมนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยจีนได้กลายเป็นแหล่งการผลิตชั้นนำมันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมในการผลิตของโลกนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าสหรัฐไม่ใช่ประเทศที่ทำแบบนั้น ประชากรชาวสหรัฐเนี่ยจะอยู่ในวัฒนธรรมการบริโภค มีความแข็งแกร่งทางด้านเทคโนโลยี แต่ไม่ใช่แหล่งผลิตยานยนต์ชั้นนำอีกต่อไป เขาจึงมองว่าความคิดที่ว่ารัฐบาลกำลังรักษางาน และทำประโยชน์ให้กับผู้บริโภคชาวอเมริกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะครับ และมันก็สอดรับกับสถานการณ์ของบริษัทยานยนต์สหรัฐ เพราะว่า GM เองเนี่ยเพิ่งประกาศว่าจะชะลอการสร้างรถยนต์ไฟฟ้า และต้องการเปิดตัวรถยนต์ Plug-in Hybrid แทน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยมลพิษ รวมถึงทาง GM กำลังจะลดต้นทุนประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ ส่วนทาง Ford เองเนี่ยก็จะลดการใช้จ่ายประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์เช่นเดียวกัน แล้วก็จะเปลี่ยนโฟกัสจากการเน้นไปที่รถ SUV ไฟฟ้า ไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีราคาย่อมเยาวกว่า หรือแม้แต่กระทั่งแบรนด์อย่าง Tesla เองก็ยังรู้สึกถึงแรงกดดันนี้นะครับ อีลอน มัสก์เองเนี่ยก็กำลังดิ้นรนเพื่อต่อสู้กับเหล่าค่ายรถยนต์ราคาถูกของจีนในตอนนี้ที่ดาน่าออกรุ่นมาประกบ Tesla แบบเต็มตัว แล้วก็ให้สเปคฟีเจอร์ต่างๆที่มากกว่าในราคาที่ถูกกว่าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะเห็นได้ว่าอเมริกากำลังทำทุกอย่างเพียงเพื่อซื้อเวลาให้กับผู้ผลิตรถยนต์สหรัฐ เพราะฉะนั้นสงครามรถยนต์ไฟฟ้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจแต่ว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์โลกรวมถึงดุลอำนาจทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ในขณะที่จีนเนี่ยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับพบว่าตัวเองกำลังตามหลังและต้องดิ้นรนนะครับเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันการตอบสนองด้วยนโยบายปกป้องทางการค้าของสหรัฐเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลที่เพิ่มขึ้นนะครับเกี่ยวกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติอย่างไรก็ตามนะครับคำถามสำคัญก็ยังคงอยู่การปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคและเศรษฐกิจในระยะยาวจริงหรือไม่หรือมันจะเพียงแค่ชะลอการเปลี่ยนแปลงที่สุดท้ายมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับในท้ายที่สุดการแก้ปัญหานี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่การปิดกั้นการแข่งขันแต่อยู่ที่การลงทุนในนวัตกรรมการปรับตัวให้เข้ากับตลาดที่เปลี่ยนแปลงและการสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของอุตสาหกรรมผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมในขณะที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานแน่นอนว่าการตัดสินใจต่างๆของประเทศมหาอำนาจที่จะทำในวันนี้นะครับมันจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่ออนาคตของการคมนาคมเศรษฐกิจโลกและสภาพภูมิอากาศของเรานะครับสงครามรถยนต์ไฟฟ้านี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของใครจะชนะหรือแพ้แต่เป็นเรื่องของการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์และเศรษฐกิจโลกในทศวรรษที่จะมาถึงนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยทำไมถึงกลัวรถไฟฟ้าจากจีนใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ